รูปปั้นพระเกจิอาจารย์หลวงพรหมรังสี พญาเต่าไพลินนะครับ พอเดินเข้ามาสวนแรกนะครับ ตรงนี้เป็น หลวงปู่สวงนะครับ ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับ ปกติถ้าวันใกล้จะหวยออกเนี่ยคนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube Channel นะครับ สิ่งของนักเดินทางนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมนะครับ อุทยานปทุมนาคราชนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสวงนะครับ พอดีอุทยานนี้เปิดมาไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับ วันนี้ว่างๆนะครับ อยู่ไม่ห่างจาก บ้านนะครับ ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมนะครับ อุทยานปทุมนาคานะครับ อาจจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปสำรวจพร้อมกันเลยครับ อันนี้ครับทางเข้านะครับจะมี ร้านค้านะครับ มีน้ำนะครับ มี อาหารปลานะครับ ไว้ให้ ทำบุญนะครับ ให้บริการนะครับ ฝากนะครับ อย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือก่อนเข้านะครับ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมนะครับ ตรงทางเข้านะครับ ร่มรื่นดีนะครับร่มรื่น ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ บ่อปลานะครับ ตรงที่ให้อาหารปลานะครับ แล้วก็มีสถานที่พักผ่อนนะครับ จะพาครอบครัวมานั่งนะครับ ที่นี่นะครับ มีหลวงปู่เนียนแก้วนะครับ เป็นประธานที่ปรึกษานะครับ ผู้สร้างที่นี่นะครับ แต่เดิมตรงนี้จะเป็น สวนยางนะครับ ก็เลยมาสร้างเป็น ที่พักสงฆ์นะครับ เป็นที่พักสงฆ์ ทางเดินก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ บรรยากาศร่มรื่นดี
这次
พอเดินเข้ามาก็จะมี
我真的睡着了。
สวนนะครับ เป็นทางเดินให้เราเข้าไปนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างเป็นบางส่วนนะครับ พอเดินเข้ามาส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็น บูชาหลวงปู่สวงนะครับ อันนี้เป็น จำลองนะครับ รูปจำลองหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวพา กราบสักการะหลวงปู่สวงนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่สวงนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ มาบูชามากราบบูชานมัสการได้นะครับ พอเดินมานะครับก็จะเป็นตรงนี้เป็น เหมือนสวนนะครับเป็นสวนนกจำลองนะครับเหมือนสวงสวรรค์นะครับจำลองสวนสวรรค์ สีสันสวยงามครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็จะ ฝนยังไม่เยอะนะครับก็จะไม่ค่อยร่มรื่นเท่าไหร่ เดินเข้ามาตรงนี้เป็น พระพุทธรูปนะครับปางเปิดโลกนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับ มีคาถาบูชาพระพุทธรูปปางเปิดโลก
这一次，我真的睡着了。
รูปปั้นสวยงามนะครับ สวยงาม ถ้าใครอยากบูชานะครับ ก็จะมี ธูปเทียนบูชานะครับ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นดีนะครับ อันนี้เป็นธง พระเวทหรือธงตุงนะครับ มีร่ม ตรงนี้เป็นที่ให้บูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับเป็นสวนหย่อม ตรงนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับมีรูปการ์ตูนปั้นการ์ตูน มีที่นั่งเล่นนะครับมีที่นั่งเล่น เป็นมีเถียงนาเล็กๆนะครับไว้คอยนั่งเล่นมีที่ถ่ายรูป สวยงามนะครับ ใครมีลูกนะครับพามาชมได้นะครับบรรยากาศสวยงาม คนไม่เยอะนะครับช่วงนี้คนไม่เยอะ พระแก้วมรกตจำลองนะครับ มีปางหน้าฝนหน้าร้อน หน้าหนาวนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับร่มรื่นดีตกแต่งด้วยธงแล้วก็ตุงนะครับตุง
这一次，
ของ
我真的睡着了。
ภาคเหนือนะครับ ปกติถ้าวันใกล้จะหวยออกเนี่ยคนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ วันที่ก่อนวันที่1นะครับก่อนวันที่1คนจะเยอะ บางวันก็จะมีคนมารำถวายนะครับ ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับ แนะนำมา สักการะได้นะครับ มาบูชามาสักการะได้ อันนี้เป็นคล้องใหญ่นะครับคล้องใหญ่ ตรงนี้ ใครมาทำบุญก็ เขียนชื่อลงบนผ้าแดงนะครับ เป็น เพื่อโชคลาภนะครับ เพื่อโชคลาภ เพื่อโชคลาภ ใครมาก็เขียนชื่อบนผ้าแดงนะครับ เพื่อโชคลาภนะครับ เป็นสิริมงคล แก่ชีวิตนะครับ ปั้นได้สวยงามข้างหลังเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำของ ปู่ศรีสุโธนะครับ และย่าศรีปทุมมานะครับ ตรงนี้เป็นที่บูชานะครับ บูชาพระ บูชาเหรียญ บูชาพระพุทธรูป บูชา เหรียญนะครับ เดี๋ยวพาไปดู พญาเต่าไพลินนะครับ ใครขอโชคขอลาภมาขอได้นะครับ เพื่ออายุยืนนะครับ จะได้อายุยืนพญาเต่าไพลิน ใครขอโชคขอลาภก็มา ขอได้นะครับ พญาเต่าไพลินนะครับ สวยปั้น สีน้ำเงินสดใสนะครับ ไพลิน ลอด เดี๋ยวพาลอดท้องเต่าเพื่อความเป็นสิริมงคล
这一次，我真的睡着了。
ตรงนี้เป็นอุทยานพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ของไทยนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ มีหลวง พ่อคูณปริสุทธโธ นะครับ มีพระหลายท่านนะครับ มีหลวงปู่ศรีมหาวิโร หลวงปู่ศรีมหาวิโร มีหลวงพ่อโตพรหมรังสี ครับ มีหลายท่านนะครับ มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตรงนี้จะพามาสักการะนะครับ ไอ้ไข่นะครับ เขาบอกว่าบูชาไอ้ไข่ปทุมคงคานะครับ
这一次，我真的睡着了。
บูชาตาไข่นะครับ ไม่ต้องไปถึงนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้เรามีรูปปั้นจำลองนะครับ ไอ้ไข่นะครับ มี รูปปั้นจำลองนะครับ มี คนมาบูชามา แก้บนมาถวายนะครับ เยอะนะครับได้ สมปรารถนาแล้วก็เอาของมาแก้บนนะครับ เยอะนะครับ ดู มีผู้ชมวันนี้ก็มีคนมานะครับ มีคนมาขอนะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ วันนี้มีคนมาขอ เสี่ยงโชคใครชอบเสี่ยงโชคก็มานะครับ มีใครชอบทำบุญนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ให้เราทำบุญนะครับ ใครได้สมปรารถนาแล้วก็เอาเสื้อผ้านะครับ ทหารนะครับ ทหาร ชุดกีฬาของเล่นนะครับ มา ถวายบูชานะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ บูชาไก่บูชาธูปเทียนนะครับทำบุญนะครับชุดละ20 บาทนะครับ ได้อะไรลูกเดี๋ยวมาดูที่ดูหน่อย อะไรน่ะ เอาปลาไปปล่อยใช่ไหม มีที่ปล่อยปลาด้วยนะครับ นี่น้องเขากำลังจะ ปล่อยปลา ปลา เอามาจากไหนลูกนี่ อ๋อมาจากตรงนู้นครับ เดี๋ยวพามาดูครับมีปลาอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับแต่ยังตัวไม่ใหญ่นะครับ ทำบุญให้อาหารปลาแล้วนะครับ มีที่นั่งนะครับที่นั่ง ร่มรื่นดีนะครับ
最近我真的最。
สำหรับวันนี้ผมพามาชมเท่านี้นะครับใครที่สนใจจะมาเยี่ยมชมนะครับ ออกจากอำเภอเมืองสรวงประมาณ5 กิโลนะครับไม่ไกลนะครับช่วงนี้มาเยี่ยมชมได้นะครับยังเปิดนะครับให้เยี่ยมชมนะครับ ให้มาทำบุญนะครับมาสะเดาะเคราะห์นะครับมาต่อดวงชะตานะครับใครชอบขอโชคขอลาภนะครับมาขอได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม พา เพื่อนๆมาชมเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ